สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Gift Grand Mom by แม่อิ๊ดนะคะ ก็จะเป็นเพจที่มาแนะนำในเรื่องของการ เรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจนะคะ การดำเนินชีวิตทำยังไงเราถึงจะแบบดำเนินชีวิตได้อย่างมีสุขภาพดีมีความสุขนะคะ มีการถ้าหากว่าไปกินไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะมาแชร์กันในเพจนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำรายละเอียดในเรื่องของการตรวจสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ จากคลิปที่แล้วก็แนะนำว่าควรจะตรวจอะไรไปบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หลายๆคนก็จะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ เราตรวจแต่ละรายการแล้วมันจะบ่งบอกอะไรกับสุขภาพของเราได้บ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ค่ะในเรื่องของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ถ้าหากว่าเรารับการตรวจไปแล้วเนี่ย จะทำให้เราทราบว่าเม็ดเลือดแดงเรามีปริมาณเท่าไหร่นะคะ เม็ดเลือดขาวมีปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็เกล็ดเลือดนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะคะ มีหน้าที่ที่สำคัญมากเป็นเม็ดเลือดแดงนี่จะมีปริมาณมากที่สุดในเลือดของเรานะคะ ซึ่งจะ มีหน้าที่ในการนำออกซิเจนนะคะ ที่ได้รับการฟอกแล้วเนี่ยค่ะ ออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยใช้ ตัว ฮีโมโกลบินนะคะ เป็นตัวที่นำไปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดที่มีเม็ดเลือดแดงน้อยเกินไปนะคะ ก็จะอาจจะเป็นแบบโรคเลือด โรคโลหิตจางเนี่ยนะคะ ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาก็จะพิจารณาแล้วก็มีการอาจจะมีส่งตรวจเพิ่มเติมในรายละเอียดตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ว่าเป็นเลือดจางจากทาลัสซีเมีย หรือว่า โลหิตจางจากอะไรนะคะ ปริมาณของเม็ดเลือดขาวนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดขาวนี้เปรียบเสมือนทหารเลยนะคะ ต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วก็สิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ซึ่งตัวเม็ดเลือดขาวนี้ก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ บางชนิดก็จะแบบต่อต้านไวรัสหรือว่าแบคทีเรียอะไรนะคะ ค่ะ เม็ดเลือดขาวตัวแรกนะคะ ชื่อว่านิวโทรฟิลนะคะ มีหน้าที่ที่จะทำลายเชื้อแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยส่วนมากจะเจอในเวลาที่แบบเราแบบมีบาดแผลนะคะ ไปทิ่มไปชนไปกระแทก มีบาดแผล มีโดนไฟไหม้อะไรมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้น ตัวนิวโทรฟิลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทหารที่จะออกมาคอยแบบต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียนะคะ คอยจับกินแล้วก็กลายเป็นหนองค่ะ อันนี้ก็คือนิวโทรฟิลนะคะ เม็ดเลือดขาวตัวที่2นะคะ ชื่อว่าลิมโฟไซต์นะคะ มีหน้าที่แบบเป็นทหารที่คอยต่อสู้กับเชื้อไวรัสนะคะ อย่างเช่นพวกวัณโรค อีสุกอีใส หัด ไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นเชื้อไวรัสทั้งหลายนะคะ ก็จะเป็นทหารที่ออกมาคอยแบบต่อสู้กับพวกนี้นะคะ เม็ดเลือดขาว ชนิด อีโอซิโนฟิล หรือว่าเบโซฟิลนี้นะคะ ก็จะพบได้บ้างนะคะในเลือดเรา ซึ่งถ้าหากว่ามันขึ้นสูงมาเนี่ย ก็แสดงว่าอาจจะมีการติดเชื้อพยาธิ หรือว่าอาจจะมีภาวะภูมิแพ้ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับรูมาตอยด์หรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งบางชนิดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะบ่งบอกเป็นพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานที่แพทย์ก็จะนำไปวิเคราะห์ แล้วก็มีการส่งตรวจเพิ่มเติมค่ะ ค่ะการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะก็จะทำให้เราได้ทราบอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของเกล็ดเลือดนะคะค่ะเกล็ดเลือดนะคะถ้าหากว่าต่ำมากเกินไปนะคะก็จะทำให้เลือดออกง่ายนะคะสังเกตว่าคนที่มีเกล็ดเลือดต่ำนะคะถ้าหากว่าไปถอนฟันเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการซักประวัติอะไรนะคะถ้าหากว่าไปถอนฟันหรือว่าอาจจะโดนมีดบาดหรือว่ามีบาดแผลอะไรต่างๆนะคะคนเหล่านี้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำนะคะก็จะทำให้แบบว่าเลือดออกเยอะกว่าปกตินะคะกว่าแบบคนอื่นเขาอาจจะหยุดไหลไปแล้วนะคะ คนที่เกล็ดเลือดต่ำก็ยังจะแบบไหลเยอะมากเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะเวลาไปถอนฟันไปอะไรที่ไหนถ้าเรามีประวัติเลือดออกง่ายนะคะหรือเกล็ดเลือดต่ำนี่เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะเผื่อว่าไปถอนฟันวันศุกร์ติดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะโหห้องฟันเขาปิดอะไรเงี้ยค่ะเราจะลำบากนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะถ้าหากว่า เกล็ดเลือดเนี่ยค่ะสูงมากเกินไปนะคะก็จะทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัว ค่ะเกล็ดเลือดนะคะถ้าหากว่ามีน้อยเกินไปก็เป็นปัญหานะคะแต่ว่าถ้าหากว่ามีมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าเป็นแบบเนื่องจากไขกระดูกมีการสร้างมากเกินไปหรือว่า สำหรับคนจะมักจะเจอในคนที่เป็นโรคมะเร็งอะไรต่างๆนะคะตามจุดต่างๆนี่ก็จะพบว่าทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะถ้าหากว่าแบบ เลือดเนี่ยมันแข็งตัวเร็วเกินไปนะคะถ้าเกิดว่ามันมีการเป็นก้อนเป็นอุดตันอะไรเนี่ยก็อาจจะมีการไปอุดตันตามที่ต่างๆของร่างกายได้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่แนะนำในเรื่องของความสมดุลของเม็ดเลือดนะคะค่ะก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะว่า ตรวจอย่างอื่นเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรยังไงได้บ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะ